เขามาหาเราอ่ะ เขาเสียเวลามาหาเรามานั่งดูเราไหนจะลมจะฝนจะแดดจะร้อน อึดอัดคนแน่น ยุงกัด รอเราจนดึกจนดื่นขับรถกลับบ้าน ถ้าเขาไม่รักเราจริงๆเขาไม่มา ถ้าเขาไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยรักจริงๆเขาไม่มา เพราะฉะนั้นเขามาแล้วอ่ะ เราจะต้องไปปล่อยพลังลบใส่เขาหรอ ถูกไหม เขามาด้วยใจ เราก็ต้องให้กับเขาด้วยใจ นั่นคือคนที่ เขารักเราจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเนี่ย คือ การ support ทางใจอย่างดีเลย เพราะฉะนั้นแล้วเวลาหนูไลฟ์อ่ะมันมีทุกไลฟ์แหละ หนูเห็นทุกไลฟ์บางทีหนูก็บ๊ายบายอะไรโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยหนูเห็นทุกไลฟ์ หนูเห็นทุกไลฟ์ว่าแบบบางทีเขาเข้ามาคอมเมนต์แบบ นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็ เออ ไม่เป็นไรเพราะทุกอย่างมันเหนือการควบคุมแต่อยากจะพูด เวลามีโอกาสหนูก็จะพูดนะว่า หนูจะไม่เครียดนะ เพราะคนเรา มันน้อยคนนักนะ บนโลกใบนี้ที่จะอยู่เจอหน้ากันจนถึง100 ปี แล้วบางทีอ่ะคนอ่ะ ยังไม่ตุยนะ <laughs> นอนติดเตียงก็ไม่มีความรู้สึกแล้ว ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็เนี่ยมีลมหายใจเดินไปได้ไปหาได้ไปหากันได้มาเจอกันได้ยิ้มให้กันได้หัวเราะด้วยกันได้ทำไปเถอะ เชื่อสิ อย่าทำอะไรให้มันซับซ้อน